โอ้ เรียงแถวกันเลยครับสามคันเอา มาดูว่าใครจะใจใหญ่ใครจะแรง ครับสวัสดีครับโอ้เมื่อวานฝนตกนะวันนี้ก็เลย เยียบเยียบเยียบ เยียบ โอ้เยียบ อะไร เยียบ โอ้ยอย่าหมดอย่าหมดไปแล้วไปแล้วโอ้ยอย่า วู้ หมดแล้ว จอดจอดจอด โอ้ อันนี้แบบสุดๆแล้วใช่ไหม สุดแล้ว ผมก็เกือบอยู่ตรงนี้แหละเมื่อกี้นะ โอ้ เอามาลุ้นกันต่อไป มาลุ้นกันต่อไปเอา อาโจโจหาที่ไปแล้ว
รอให้เขามาดันก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขึ้นมาไอ้นี่แหละ
โอ้จัดชายเขา เขาขาดไปได้เฉยเลยอ่ะ
โอ้รถแรงเนาะ
โอ้รอบผมช้าด้วยนะถ้ารอบเร็วนะ รอบผมอ่ะ
เอาบรรลุนคันเหลืองคันเหลืองเลือกทางผิด เอาเอาไป โอ้ พอพอพอ ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้น ไอ้โจโจ้อีก
ยกรวดเลยครับ
โอ้ เอาแล้วครับ
เอาดิครับ
อ่ะอ่ะอ่ะโจโจ้อ่ะโจโจ้เลยเร็ว โอ้โอ้โอ้ขนาดยังได้อยู่เอาไป อุ้ยเออ
ต่อยแล้ว
อ้าว อ้าวเบิ้ลคูอีก โอ้เทอร์โบหอนเลยเมื่อกี้เนาะ
รถเนี่ยกำลัง
ปิ้วปิ้วเลยอ่ะ
รถจะใช้พุ่งเหลาเลย
ปุ้งเลยแล้วไฟวู้วู้
มันไม่วิ่ง
เอาคอยดู คอยดูคันโจโจ้ครับไปได้สองรอบแล้วคอยดูรอบสาม แต่มาคอยดูรอบสามจะไปทางไหน อ่าโจโจ้รอบสามจะไปทางไหนเอา เอามาลุ้นกันเอา
บอส เอ๋
<laughs> มานี่มานี่อย่าไปชนก้อนหินก็พอนี่ อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าคัน คัน <laughs> เอามาคันนี้รอบที่สามมา เร็วเอาเลือกทางเอาเลือกเลือกเออมาเนี่ยทางนี้ เออไหนเออนั่นแหละมาเนี่ย นี่ตรงเลย เออ เอาผ่านไปได้รอบสามเออ โอ้รถแรงในทีมงานเออเอาเออนะเออนะ <laughs> โอ้ สามรอบแล้ว เอาเอามาดูคันนี้เอามาลุ้นคันนี้อีกเอายังไงเอา เดี๋ยวจะพึ่งมาดันไว้นี่แหละ เดี๋ยวเอารถแรงๆดูก่อนดิ เอาลองขับคันนี้ดูดิขับเนี่ยวิ่งมาลายเนี่ย
ได้นะ
นั่นเนี่ยเอาลองขึ้นไปขับดูดิ
เอา
สงสัยสงสัยจะดับอยู่หน้าแมคโครตรงนั้นเลย <laughs> เดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวผมจะมาลายนี้แหละ
ไปได้อยู่เลย
ได้เวลานี้ได้ได้อยู่
ว้า อยากก้าวเลยนี่
อย่างก้าวอะไรอย่างเป็ดเรานี่แหละ เอามาดูแม่มอสไป
โอ้โห หลังเตาไปเท่าไหร่
ไหมถ้าใส่ดินพอประมาณนะมันวิ่งได้ แต่ก็อัดไปเลยไง มันต้องใช่ไหมให้เขาหาลายก่อน คือถ้าไว้ไว้ วันหนึ่งไม่แตะเลยอ่ะ แล้วก็พรุ่งนี้มาวิ่งก็สบายอ่ะ
จะได้ว่าจะมาทางนี้เลย
ไม่มาทางนี้แล้ว
แต่ทางนู้นมันเออ
อืม
ใช่ไหม เออชีลายอีกแล้ว
อ่ะ
ดักอยู่แล้วเขาปีน
มาเลย เออมา ฟิว เห็นไหมเนี่ย โอ้ โอ้โอ้ หมดแล้วหมดทางแล้ว <laughs> มันลื่นมันลื่น <laughs> โอ้ เอาดันก่อน ดันก่อนดันก่อน
คือสภาวะเจ้าต้นเลย
เดี๋ยวกลับบ้านไปพ่นสีคืนดีกว่า
เนาะ
<laughs> ไปพ่นสีรถคืนดีกว่า เพราะมันดูสภาพแล้วไม่ไม่น่าวิ่งครับ
มันเตรียมบานเที่ยวที่จะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หมดแต่น้ำมัน เขาเรียกว่าบืนหมดน้ำมัน ไปเดี๋ยวเขาดันทีละคัน ห้าหกคันครับ ไปไม่ได้ครับ ผมได้รอบเดียว ไปแล้วไปแล้วไปเอกเดินไปเอกเลยพี่เดินไป โอ้ อ่า พอแล้วพี่พอ อ่ามาดันคันนี้ต่อเลย แจ๋วครับ ปึ๊บไป เออโอ้แรงจริงๆนะโอ้โห มาดันแม่มดต่อเลย โอ้ จากตอนนี้ก็ไปได้ละ โอ้ <laughs> ไป <laughs>
สงสารรถเลย
อ๋อมือหมด ถ้าแต่ตู้บาน <laughs> โอ้ เอาดันคันไหนก่อนเอา ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห โอ้ก็ถือว่าแรงอยู่นะโอ้ โอ้ โอ้ไม่ไหวครับ ต้องถอยแล้วแบบนี้ โกโฮมครับกลับบ้าน <laughs> เออ บ้านนำเที่ยวจะเย็น บ้านนำเที่ยว โอ้สู้บ้านบ้านอย่างว่าบ้านมาเที่ยวมัน
รถทาง
เอ้บ้านมาเที่ยวกับบ้านโยตัวเตะ เที่ยววิ่งเลย
เด็กลูกคนนี่มันคือเขาจำละเด็กเราเด็กลีนเด็กเราเด็กลีน
เออ มาท่านน่ะมันโม่เหรอ เลยได้ยี่โม
เออนะ ไทยกินดูนาเด้เนาะกัดกินใส่กินดาดาดิเด็ก เรื่องไรรถดูมันเพื่อนกี่ฝั่งรถเดียว
โอ้ไปดูเตือนรถมาลื่นนะ โน่
รถรถแต่เพิ่งไทยกินมาพกมาตา เรียน รถนะ
จนมันติงดะทำไม เนี่ยตะบะได้มายางเลยแม่โคแบบปะเนี่ย โยนดินเลยโยนดินมากองไม่ต้องใช้รถวิ่งหรอกโยนเลย แล้วก็ค่อยขุดดินกองนั้นย้าย
เป็นประมาณพันต้องรู้
อืม <laughs> อาชูเนี่ยบ้าไมโคร ไปแล้วครับอ่ะ ก็ถือว่าจบภารกิจครับหลับคลิปนี้บายบายครับผม